แบบนี้ เมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแวบๆเออเอออะไรแวบๆผ่านกล้อง
ว่าว่าอะไรแวบๆฉันก็อะไรแวบๆหน้ากล้อง ใช่ฉันเห็นอยู่แวบๆว้าวแวบๆอีกแล้วมันแวบ
มันแวบโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันเห็นฉันเห็นแวบแวบเฮ้ยนี่ฉันยิงขึ้นท้องฟ้าให้
ๆว้าวมันพังมันพัง
ยาย โอ้ยา
ว้าย
ย
ว้าวมันกระโดดลงน้ำต่อแล้วฉันก็ฉันรู้แล้วเหยื่อที่ดีที่สุดนั่นก็คือเธอนั่นเอง <laughs> ว้ายมาจากไหนเนี่ย
น่ะ
ว้า
เฮ้ยเฮ้ย ให้ตายเถอะ เฮ้ย หัวหน้าต้องด่าฉันแน่เลยไปไหนซะแล้วเนี่ยสัตว์ทดลองสี่หนึ่งแปดสี่แปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า หายไปซะแล้ว หัวหน้าต้องว่าฉันแน่เลยทำไงดีนะให้ตายเถอะก็ไปซื้อตุ๊กตามาวางไว้ก่อนก็ได้หัวหน้าคงไม่รู้หรอกเฮ้ย ต้องรีบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน เออไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธเออ นี่ แก ไม่ทราบว่าฉันทดลองสี่แปดหนึ่งสี่แปดสองเก้าแปดเจ็ดสิบแปดสี่สี่ห้าสี่หกสี่แปดเก้าสิบ เอ่ออะไรนะครับหัวหน้า เออฉันกำลังจะบอกว่าสัตว์ทดลองของเรายังอยู่ดีใช่ไหมทำไมมันไม่ขยับเลยนะ อ่าผมก็ว่ามันยังอยู่ดีนะหัวหน้า เออเออไม่ขยับหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่ง ขยับสิขยับ ให้ตายเถอะ โจ้โจ้โจ้ อ่าขยับแล้วครับหัวหน้าเห็นไหมยังอยู่ดีเนี่ยสัตว์ทดลองสี่แปดหนึ่งสี่แปดสองแปดเก้าแปดเจ็ดสิบเอ๊ะอะไรนะก็จำไม่ได้ละ ยังอยู่ดีครับหัวหน้าไม่ต้องเป็นห่วงทุกอย่างปลอดภัยหายห่วงสบายหรือ หัวหน้ากลับบ้านได้สบายใจได้เลยเดี๋ยวผมพาหัวหน้ากลับก่อนนะเดี๋ยวผมจะต้อนหัวหน้ากลับบ้านนะ โอเคนะหัวหน้ากลับบ้านเร็วเร็ว เร็วไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลับบ้านกันไปเร็วหัวหน้า
เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscribers พี่มายพี่นัทมีกิจกรรมแจกเสื้อ ชายเกิล บันนี่เดือนละหนึ่งตัว เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆ โดยการคอมเมนต์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook พร้อมติด Hashtag Mind&Nat มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ
มายแอนนัท
เอ๊ะ เมื่อกี้ชายเกิลแอบได้ยินคุณตำรวจเขาคุยกัน เจ้าหน้าที่เขาคุยกันน่ะ ว่ามีจระเข้หลุดสัตว์ทดลองจระเข้หลุดลงไปในแหล่งน้ำ แต่ว่าเขาห้ามบอกทุกคนน่ะ ห้ามบอกชาวบ้านเพราะว่าให้ปิดข่าวไว้กลัวว่าทุกคนจะแตกตื่น และที่ชายเกิลน่ะต้องมาแอบอยู่ในสุสานตรงนี้แบบนี้ก็เพราะว่าชายเกิล มาสืบข่าวลับนะแล้วพอดีได้ยินพอดี <laughs> งั้นอย่างนี้ชายก็ควรจะประกาศให้โลกรู้หรือว่าเก็บเงียบไว้ก่อนดีนะทุกคนว่ายังไงดีนะเก็บเงียบไว้ก่อนกดหนึ่งประกาศให้โลกรู้กดสอง แต่ตอนนี้ชายก็คิดดูแล้วนะชายก็ น่าจะต้อง ปิดปากเงียบไว้ก่อนละกันแต่ว่าเฮ้ยเรื่องนี้จะรู้แค่ชายกุ้งคนเดียวไม่ได้แล้วก็จะรู้หลายคนก็ไม่ได้งั้นแอบชายก็เอาไปบอกบันนี่ดีกว่า <laughs> บันนี่รู้แค่คนเดียวคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งเพราะเขาแบบว่าห้ามประกาศให้ทุกคนรู้นะแต่ว่าชายก็แค่เอาไปเมาส์กับบันนี่แค่นั้นเองเนยๆๆแบบนี้ก็คงจะโอเคแหละใช่ไหมใช่ไหมทุกคน เอ๊ะว่าแต่บันนี่อยู่บ้านไหมนะ เอ๊ะหรือว่าฉันก็จะต้องไปสืบตรงแหล่งน้ำริมทะเลก่อนว่ามีหรือเปล่าเออไม่เอาดีกว่าเอาข่าวนี้ไปบอกบันนี่ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวไปดูด้วยกันบางทีเขาอาจจะพูดกันเล่นๆก็ได้เพื่อเป็นการพิสูจน์เราต้องเอาไปบอกบันนี่ก่อนแล้วหนึ่งแล้วค่อยไปพิสูจน์ เอ๊ะที่ฉันก็ยังไม่เดินเพราะว่าป้ายมันบอกว่าห้ามเดินนะ don't walk รอป้ายขึ้น walk ก่อนแล้วเดี๋ยวฉันก็ค่อยเดิน เอ๊ะนานจัง เมื่อไหร่จะ walk นะ walk แล้วรีบเดินรีบเดินรีบเดิน อาจจะจะจะมาถึงบ้านบันนี่แล้ว บ้านเลขที่แปด โอเคเรื่องนี้บันนี่ต้องรู้เหมือนกันเราจะได้ไปทำการสืบด้วยกันโอ้โอ้ <laughs> เชคก็พ่นสเปรย์พี่โตใส่บ้านบันนี่ไปซะและไม่เป็นไรหรอกบันนี่คงชอบปิ้งปอง ปิ้งปองปิ้งปองปิดประตูให้กันนะเจ้าเพิ่มเพิ่มเพิ่ม อาจจะ บันนี่อาจจะนอนอยู่อ่ะปิ้งปองปิ้งปองปิ้งปอง
โอ้แย่แล้วแย่แล้วต้องไปหาจระเข้ก่อนที่เจ้านายจะรู้ว่าเราทำหลุดนะ ให้ตายเถอะปลอมตัวเป็น ranger เลยดีกว่าหัวหน้าอุทยานทำสัตว์ป่าหลุด ประกาศประกาศขณะนี้คือเสียงตอบรับจากหมายเลขไม่ใช่ประกาศประกาศ ประกาศประกาศ แย่แล้วแย่แล้วเปิดประตูเปิดประตู เรียนประชาชนทุกคนโปรดทราบขณะนี้จระเข้ได้หลุดใครที่พบเห็นจระเข้กรุณาโปรดแจ้ง ranger ด่วน please please เอ
บันนี่อ้ยู่บ้านไหมเนี่ย
ยใครพบเห็นจระเข้กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะเจ้าหน้าที่เจ้าที่เจ้าทางก็ได้เออไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
เอ๊ะ
ประกาศจระเข้หลุดหนูหนู นี่นี่นี่หนูหนูหนูเห็นจระเข้หลุดบ้างไหมเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะจระเข้หลุด
ให้ตายจะไม่เห็นเหรอ
ฮะ เออเออไม่เห็นนะเอ้า
ช้าจริงเสียเวลาไปก่อนละจระเข้อยู่ไหน โอ้
เอ๋ ไหนที่ฉันก็ได้ยินเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ปิดข่าวนี่เดี๋ยวประชาชนตกใจแล้วนั่นใคร แต่ก็ดูหน้าตาเหมือนเจ้าหน้าที่เหมือนกันทำไมบอกว่าประกาศประกาศน่ะใครพบใครเห็น
เสียงอะไรมาเอะอะโวยวายหน้าบ้านบันนี่อีกแล้วเนี่ยจะนอนจะหลับจะนอนเนี่ยชายเกิลอะไรของเธอเนี่ยโอ้เปิดไฟส่องหน้าฉันอีกโอ้ตายแล้วแสบตา
ก็เธอหน้ามืดนะเธอจะเป็นลมนะฉันเลยเปิดไฟให้
ฉันจะเป็นลมอะไรฉันอยู่ในบ้านฉันยังไม่ได้ไปตากแดดเลยชายเกิลฮะอยู่ๆก็มาหาเรื่องตั้งแต่เช้าเลยนะ
โอ้ฉันไม่ได้หาเรื่องสักหน่อยฉันมีข่าวมาบอกหรอก
ข่าวอะไรเหรอ
ฮ่า
ต้องเป็นข่าวดีแน่เลยง่า
อ่าเรื่องนี้เราต้องเมากัน พอดีมีจระเข้หลุด
โอ้ยตายแล้วแต่ว่าบ้านบันนี่ไม่มี จระเข้ชอบกินกระต่ายนี่นาบันนี่จะอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหน
เอา เราต้องไปสืบกันสิ
เฮ้ยวันนี้มีอะไรทำแล้วจริงด้วยงั้นเราไปตามหาจระเข้กันดีกว่า
ใช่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 
ถ้าเกิดเราเอาจระเข้ไปคืนเราจะได้ตังค์ด้วยไหม
เฮ้ยฉันว่านะถ้าเอาไปคืนคนเสื้อส้มเมื่อตะกี้เฮ้ย
เราต้องได้ค่ารางวัลนำจับ
ใช่ใช่ใช่
ว้าวแค่คิดก็สนุกแล้วชายเกิลเตรียมอาวุธให้พร้อม
อันนี้ให้เลยปืนยิงยาสลบพร้อม
ไง ล่าจระเข้กัน
เย้
ว่าแต่มันหลุดจากไหนนะ
เห็นเขาบอกว่าอยู่ริมทะเลนะ
ริมทะเล ยังไม่เจอเลยนะ
ยังไม่เห็นเลยนะ
ฉันก็ยังไม่เห็นเลยในขนาดสายตาของกระต่ายอันเฉียบคมนั้นเนี่ย
เฮ้ยเราต้องตั้งท่าให้พร้อมที่สุด
ดึงดึงดึง โอ้ใช้เข้าตรงนั้นมีหอคอยอยู่นะ
เอ๊ะมีตู้คอนเทนเนอร์ด้วย
ฉันว่าเราไปทำฐานที่มั่นเพื่อสังเกตการตรงนั้นดีกว่า
เฮ้ยก็ดีส
เด็ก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 
ิ เออเออเออ
ดึงอะดึง
ถ้าเราเจอจระเข้ก่อนคนแรกเราก็จะได้รางวัลนำจับแน่ๆเลย
จริงด้วยใช้ก็ขึ้นลิฟต์กัน
โอเคขึ้นแล้ว
ตี
เฮ้ยเชือกมันกำลังดึงขึ้น
ว้าว
เออ
เงียบ
เออเชอะเย้ย
ว้าว โอ้ชายเกิลเธอเล่นโดดน้ำเหรอ
เออเออจับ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 เย้ยเย้ยฉันลืมไปว่าข้างล่างมันมีจระเข
ว้าว ชายเกิลรีบขึ้น้มามันมีจระเข้
โอ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยโดดแรงไปหน่อยน่ะโอ้นี่ดีนะโอ้ฉันนึกถึงเหยื่อเลยนะพอฉันตกลงไปฉันรู้สึกว่าเราจะล่อจระเข้เราต้องมีเหยื่อ
ชายเกิลเธอเป็นเหยื่อได้ไหม
อ๋อ
รีบมารับรีบมารับ
อ๋อฉันเป็นเหยื่อมันก็ดูท่าจะไม่ค่อยดีนะ
ขึ้นมาเร็ว
ฉันเป็นเหยื่อมันก็ดูท่าจะไม่ค่อย work นะบันนี่
ปกติเธอก็เป็นเหยื่ออยู่ตลอดแล้วไม่ใช่เหรอว้าบันนี่ล่วง
เออเออเออเชิบ เออเชิบ โอ้บันนี่ในนี้มันเป็นฐานทัพลับของใครสักคนแน่ๆเลยน่ะ
จริงด้วยชายเกิลแต่ประเด็นคือบันนี่ขึ้นมาอยู่บนหอคอยข้างบนแล้ว
เอ๊ะเธอขึ้นไปอยู่ชั้นบนเหรอ
ใช่บันนี่กำลังสังเกตการอยู่เจ้าจระเข้อยู่ไหน
เอ๊ะ
อย่าให้เจอนะไง
ระวังระวังระวังโอ้โห
นี่แน่
เจอแล้วเหรอ
ยิงเล่น
อ๋อฉันก็คิดว่าเธอเจอแล้ว
นี่แน่
ไอ้บันนี่ฉันว่าเราต้องมีเหยื่อจริงๆแล้วแหละ
ตัวอะไรต้องเป็นเหยื่อเหรอชายเกิล
เอากระต่ายไหม
ฉันว่ากระต่ายไม่น่าเหมาะเท่าไหร่นะ
อ๋อเหรองั้นงั้นน่าจะต้องไก่นะ
อืมไก่เหรอชายเกิลมันจะดีนะ
เอ๊ะมันก็จะดีสิ
ไม่น่าดีนะ
เอ๊ะมันก็คงจะดีแหละ
ไม่เหมาะมั้ง
ดีแล้วนะ
ฉันว่าไม่น่าเหมาะมั้ง
เอ๊ะมันก็จะดีนะ
ชายเกิลฉันว่าอยู่แบบนี้เลยเดี๋ยวมันก็เจอนะเชื่อฉันสิ
ขอ ขยับ โอเคแบบนี้ก็แบบนี้เมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแวบๆ
ว่าว่าอะไรแวบๆชายเกิลอะไรแวบๆหน้ากล้อง
เอออะไรแวบๆผ่านกล้อง
ใช่ฉันเห็นอยู่แวบๆว้าวแวบๆอีกแล้วมันแวบๆฉันก็เห็นแวบๆว้าว
มันแวบโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันเห็นฉันเห็นแวบแวบ โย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 โอ้ยโอ้โอ้กระเด้งดึงเด้งดึง
ว่าว่าฉันก็จะเห็นไหมนะ
ฉันเห็นเหมือนที่เธอเห็นแหละบันนี่โยยเออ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 
ว้าวชัวร์เลยฉันว่ามันคือจระ จระเข้ใช่ไหม
เอ๊ะแต่จระเข้นี้หน้าตามันแปลกๆนะเย้ย เย้ย
ว้าวชายเกิลจระเข้แปลกๆนะอ้าย
เย้ ยมันเจอ
ขาสั่น
มันเจอ
ขาสั่นเดินไม่ได้ชายเกิลทำไงดีนะ
มามันฉันยิงให้มันเจอเหยื่อแล้ว
เออจริงด้วยจริงด้วยปืนปืนปืนยาสลบ
เอ้ย มัน มันเจอเหยื่อแล้ว
จริง
เหยื่อนั้นคือเธอนั่นเอง
<laughs> ฉันยิงแล้วเมื่อกี้ชายเกิล
เอ๊ะ
มันสลบแล้วแน่นอนเลยเชื่อฉันสิ
เอ๊ะมันก็ดู
<laughs> ฉันก็เป็นไงฝีมือฉันเห็นไหมมันนิ่งเลยน่ะ
เอ้ยมันนิ่งแล้วน่ะ
ในที่สุดเราก็จับจระเข้ได้เย้
เย้ วันนี้มันเดิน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 
เด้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 โอ้มันเดินมันเดิน
เฮ้ยนี่ฉันยิงขึ้นท้องฟ้าให้
ว้า
เย้
วมันพังมันพัง
เย้
ว้าย ว้าวมันกระโดดลงน้ำต่อแล้วฉันก็ฉันรู้แล้วเหยื่อที่ดีที่สุดนั่นก็คือเธอนั่นเอง
ฉันว่านะฉันหล่นน้ำไปรอบแรกมันคงตามกลิ่นฉันมาน่ะ
ว้ายมาจากไหนเนี่ย ว้า